เดี๋ยวพี่เลี้ยงกำลังถอดมงคล ระหว่างแดงแสงเทียนสอโพงาม กับไลเฟิลสอศักดิ์สยาม หมอตียกที่หนึ่ง เริ่ม ขยับเท้าซ้ายเข้าหาเลยแสงเทียน แสงเทียนนี่ชื่อดีครับ เมื่อก่อนในอดีตแสงเทียนน้อยสุดสุรพงษ์ แย่แย่ เรียกขยับแย่แย่ แย่ขวาทักทายไปก่อนครับ แสงเทียนกับไลเส้น ไลเส้นน้ำเงินครับ ส่วนแสงเทียนนั่นอยู่มุมแดงแต่ใส่กางเกงสีขาวแถบแดง ยกแรกอาจจะดูชั้นดูเชิงกันสักนิดหน่อย เดินเข้าหาเลยครับแสงเทียน ขยับเท้าซ้าย ให้เห็น แย่ซ้ายเหมือนกันครับไลเส้น ไลเส้นน้ำเงิน วางขวาเบาๆแสงเทียนก็วางขวาเบาๆ มวยค่ายครับเป็นอย่างนี้แหละครับ มวยค่ายดีมีน้ำเลี้ยง วางซ้ายก้าวหลังก้านคอนั่น แสงเทียนวางขวายาวๆเลยครับ นั่นไลเส้นวางขวาบ้าง ขยับไปวางขวาวูบ แสงเทียนวางขวาวูบ ขยับเข้าหาใหม่ ไลเส้นยังครับยังไม่ออกอาวุธ ยังแย่ๆอยู่แย่ด้วยยิ้มด้วยครับ หมดยกที่หนึ่งแสงเทียนกับใบเฟิร์นน้ำเงินแสงเทียนแดงยกที่สอง ว่าแล้วแสงเทียนก็ขยับเข้าหาใหม่ เตะท้ายซ้ายเข้าหาวางขวาเลยครับ วางขวาเข้าชายโครงของ ไลเส้นวางขวาคืน ขยับวางซ้ายโอ้โหเร็ว เดินเข้าหาอุทิงเขาตัดขวา จับขยับ เสียบซ้าย เดินเข้าหาครับแสงเทียน ไลเส้น วางซ้าย เข้าปลายเท้าครับแสงเทียน ไลเส้นไลเส้นขยับ ขยับขยับ ขยับวางขวาไรเฟิล ขวาของไรเฟิล กับขวาของแสงเทียน ขวาไรเฟิล ขวาแสง ไรเฟิลซ้ายยิงมาขวายิงขวา กอด ขยับ ขยิงเสียบไม่เสียบเสียบขวา เสียบซ้าย เสียบขวาเสียบขวา ขวาของแสงเทียนขยับเริ่มทำงานแล้วครับ
หมดไอ้แดง
เข่าซ้ายเข่าขวาของแสงเทียนเริ่มทำงานแล้วครับ
เหนื่อยแล้วนะแดง
ไรเฟิลยังไม่ตกใจ วางแข้งซ้ายก่อนเลยครับไรเฟิลวืด ดอกนี้วืดเจอขวาของแสงเทียน ไปปลายเท้า ไม่มีอะไร ขวาของไรเฟิล ขวาไปที่ต้นขวาของแสงเทียนขยับถีบ หมดยก แสงเทียน ไรเฟิล โอ้โหชื่อ เขาจะหลง ยกที่สามครับแสงเทียน ไรเฟิลน้ำเงิน วางขวาก่อนเลยไรเฟิล เจอแสงเทียนสอดรับครับเวียง
เตะเจอแข้งเจ็บได้ไอ้เฟิร์นอะ
เดินแล้วครับแสงเทียน แสงเทียนขยับ ขยับยิงขวากอดรับครับ เวียงเสียบเสียบไหมไม่เสียบเวียงซ้ายเวียงเสียบซ้ายเวียงทิ้ง เวียงเอาแสงเทียนลงไปอยู่ข้างล่าง เดินก็หาไม่แสงเทียน
สนแข้งเตะ เตะ
เอาละ เป็นมวยศอกใหญ่ปลายแรงครับแสงเทียน ส่วนไรเฟิลนั้นมวยจังหวะฝีมือสอดรับ ครับขยับ เสียบ แยก กรรมการดูนักมวยออก กางเกง จะหลุด เดินก็หาไม่แสงเทียน เจอ ไรเฟิลยิงซ้ายยิงขวากอด โอ้โห หลุดเลยเข้าไปเจออะไรครับ เดินต่อครับแสงเทียน เจอขวาของไรเฟิลกอด แสงเทียนกอดซ้าย ขวาของแสงเทียน กอดรับครับ
กอดแม่งแน่นๆเก่งหลุด
กางเกงตัวใหญ่ไปหน่อยครับไม่เป็นไร วางแข้งซ้ายก่อนเลยครับไรเฟิล
มันจะกอดอย่างเดียวเลยมันจะกอด
ซ้ายไรเฟิลขวาแสงเทียน ซ้ายไรเฟิล ขวาไรเฟิลซ้ายขวาซ้ายจับขยับ ขยิงเสียบ เสียบขวาแสงเทียน
เตะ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 
ซ้ายไรเฟิล โอ้โห ทำยังครับโดยที่นี้บนยกที่หมอปูปูคำ ยกที่สี่ วางแข้งก่อนเลยครับไรเฟิลเจอขวาของแสงเทียนเข้าขวาของแสงเทียน จับขยับหมุน ขยับเพียงเอาแสงเทียนลงเรียงล่าง ลุก วางขวา เตะเข้าหาเตะซ้ายเตะขวาซ้าย ซ้ายไรเฟิล เตะซ้ายไรเฟิลไปหนึ่งดอก แสงเทียนไปเข้าหา เจอหมัดขวาของแสงเทียนกอด รับซัดเสียบซ้าย กรรมการแยกออกมาครับ เดินหาต่อแสงเทียนเจอขวาของไรเฟิล ขวาก้านคอไม่เป็นไรครับพุ่งเข้ากอด โอ้โห เจอขวาแบบนี้พุ่งเข้ากอดเลยครับแสงเทียน เดี๋ยวก็หาใหม่ ไม่เป็นไร ขยับ ขยับไรเฟิลขยับ ขยับขยับเจอขวาของแสงเทียนกอดรับซัด
เตะตีหัวเลยตีหัวเลยตีหัวเลยตีหัวตีหัวตีหัว
เวียง ไม่เวียงแยก เดี๋ยวก็หาต่อแสงเทียน
ศอกอ่ะ
ไม่เดินไม่เดินไรเฟิลขยับ ยกที่สี่แล้วครับเลย ทำได้ทัน วางขวา วางซ้ายเข้า หมายก้านคอของแสงเทียนเลยครับแสงเทียนแตกรับ รับขยับขยับเสียบขวาเสียบซ้าย ซ้ายของไรเฟิลขวา แสงเทียนเวียงโอ้โห ดูแลนักมวยด้วยครับผู้ชมหน้าเวที จบยกที่สี่ เป็นยกตัดสิน
ใครมันโทรมาวะแม่ รับดิ บอกถ่ายวิดีโออยู่
ยกสุดท้ายยกที่ห้า แดงแสงเทียนน้ำเงินไรเฟิล แสงเทียนเดินเข้าหาเลยครับ ขยับไรเส้นขยับ ขยับ ขยับแล้วเททิ้งเลยครับลูกนี้ โอ้โห เดิน แสงเทียนเดิน เจอถีบ จับเขย่าเทียนขวา ขวาแสงเทียนขวาแสงเทียนซ้ายไรเส้น ขวาแสงเทียนขวาแสงเทียน เจอซ้ายของไรเส้น เดินเข้าหาแล้วครับแสงเทียนยิงหมัดขวามาที่กอดรัดฟัดเหวี่ยง เยี่ยม
มา
ประคองตัวเองลุกขึ้นมา เดินเข้าหาพุ่งเข้ากอด เจอศอกของไรเส้น นี่มันเจอยกสุดท้ายแล้ว ขยับเข้าหาต่อแสงเทียน แสงเทียน ไรเส้น ทำได้ทำนะครับนักมวยทุกเม็ดทุกดอก หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โห หมดยกสุดท้าย ดูคะแนนของคณะกรรมการ แล้วก็หันไปทาง น้ำเงินครับไรเส้น ส.ศักดิ์สยาม เอาคู่ต่อไปครับ ไป